อันนี้มีคนมารอด้วยเหรอ มารอมีคนมารอด้วยนะครับน่าจะเป็นแฟนคลับหรือเปล่าไม่รู้หรือมารับใคร แล้ว อะไร ระวังอ๋อ เมื่อกี้อาจารย์อ่ะเขากะจอดรอตรงนู้นแล้วให้วิ่งกลับมา <laughs> เรียบร้อย อ๋อ อ๋อครับด้วย
มีแกล้งด้วย
ขอบคุณมากนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้ให้วิ่งกลับเลยนะสองคน
รู้ว่ามีรถพวกเราอยู่ไง ไม่วันหลังมันจะได้รู้ไงว่าเวลาซื้อลง
อ๋อ
เอาให้ลงนะ
จะได้วิ่งกลับ
มันพวกนี้ยังไม่เคยไง ไม่เคยต้องวิ่งกลับ
ถึงนะครับ
หมอให้กลับ
ขอให้กลับบ้านแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผม
ดีไม่เป็นไรมาก
นี่เหลือใครเหลือไอ้ทาย พาพีกลับ ถึงไหนแล้ว ยักษ์ครับยักษ์นี้ยักษ์โดนครับ
กี้แฟนคลับไม่ขำมันกิ้งเลย
เนี่ยครับหวยจะออกที่ยักษ์ตอนนี้ น้องๆเข้าที่พักครับ พรุ่งนี้เห็นเขาบอกว่าเด็กขึ้นขึ้นแต่เช้าครับออกแต่เช้าเลยอะ น่าว่าหกโมงต้องไปถึงนู่นนะครับ ตีสี่ตีห้าน่าจะออกแล้วครับส่งครับ
คือตาจับ หมอก็ดูแล้วมันคุยกันแล้วก็ดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวไอ้
เห็นอาจารย์จอดแล้วจะจอดรอน้องๆ
เคยกลัว การพักผ่อนครับ ขอบคุณมาก
ครับอาจารย์
ไม่ต้องเกรงใจเลย
อาจารย์เข้าแล้วครับอาจารย์เข้า มีโดนเก็บขยะครับ ไปดูกันใครโดนเก็บขยะวันนี้ อาจารย์บ่นอยู่ ว่าขยะบนรถ ใครกินทิ้งไว้ ใครโดนเก็บขยะ โอ้โหบานเลย อันนี้ครับ ชมหน้าผู้โชคดี <laughs> ทำไมหวยออกที่เราอ่ะ
ครับเดี๋ยวโดนด่าครับเขาบอก ให้มาช่วยกันเก็บ
อ๋อแล้วมาคนเดียวเลยนะ
ครับมาจริงมาก่อนเลย
ชิงมาก่อนเลยนะ กลัวโดนด่า เขาถามใครเก็บขยะอยู่ ไม่ได้ไปครับพรุ่งนี้ไม่ได้ไป
นะครับ
พรุ่งนี้ไปเขาป่ะ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย อาจารย์บอกอะไรกล่องพิซซ่าอะไรเนี่ย พี่เออกำลังกลับครับกำลังกลับ เราชื่ออะไรเขาถามชื่ออะไร
ชื่อเปาครับ
เปา เปา วันนี้เปามาเก็บขยะครับ อันนี้หน้าที่เปาครับ รถนี่ยังตอนแรกจอดนึกว่าวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ยตอนแรกฝุ่นท่วมเลย
เขาไม่ค่อยเอาออกไปไหน
เปาเบอร์อะไรคะ
เบอร์สิบเก้า
เปาเบอร์สิบเก้า วันนี้ลงเปล่า
ไม่ลงครับ
วันนี้ไม่ลงเปาเบอร์สิบเก้า วันนี้น้องไม่ลง น้องเปาเบอร์สิบเก้า หวยออกที่เปาครับวันนี้ นี่เปาชิงมา เก็บขยะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโดนดุ เปาเบอร์สิบเก้าครับเปาเบอร์สิบเก้า แล้วยักษ์ใส่ใส่เบอร์อะไรอ่ะเปา
ครับ
ยักษ์เบอร์อะไร
ยักษ์จริงๆใส่เบอร์สองครับแต่วันนี้เขาเอามาเบอร์สิบเก้ามาให้ครับ
เบอร์สอง อ๋อวันนี้เบอร์สิบเก้ามาให้
เลยซ้ำกัน
เลยซ้ำกันจริงๆแล้วยักษ์เบอร์สองครับ เปาเบอร์สิบเก้า จริงๆแล้ว อยู่เป็นเพื่อนน้องครับเดี๋ยวโดนผีหลอกครับอยู่คนเดียว เอาเบอร์สิบเก้าครับอ่ายักษ์เบอร์สองนะครับแต่วันนี้เอา เสื้อไปซ้ำกัน เดี๋ยวผมจะเอาขวดน้ำไปชั่งกิโลแล้วครับ <laughs> ชั่งกิโลขาย รถคันเก่าครับเป็นรถคันเก่ารถโรงเรียนคันเก่า เป็นรถโรงเรียนครับเป็นขาวเขียวครับ เสร็จแล้วปิดตู้แล้วป่ะ ยังไม่หมด
ยังไม่ยังไม่
ยังไม่หมดครับเอาไปทิ้งหนึ่งรอบครับ เยอะจัดครับ เปาเข้าไปแล้ว น้องน่ารักครับน้องน่ารักน้องชิงมาเก็บก่อนเลย นี่เปลี่ยนอีกแล้วไปอีกคนไปละ เร็วกันนะ
ครับมันมีเดียวครับ
ใช่เปล่า
ใช่ครับนี่ครับ
เราได้แค่นี้นะเปาเก็บไปทั้งบาน ฮะ
แตกรวมเรียบร้อย
ใคร เตอร์ เตอร์ ไอ ตอตอเปา ไอตอตอมาอะไรอ่ะ
แล้วก็ครับ
ตอตอของไอเปาอ่ะ
ตกพี่เปาอ่ะ
เออ
เขาไม่เล่น TikTok
ไม่
เขาจะไม่ได้ทำ
ไม่เล่น TikTok เปาไม่เล่น TikTok ครับถามเตอร์แล้ว มาแล้ว นี่น้องมาถึงแล้วครับรอน้องน้องมาถึงแล้ว อาการเป็นไง
ดีขึ้นแล้วครับ หายปวดคอแล้ว
อาการเป็นไงตอนแรก ตอนนี้เป็นไง ปวดหัวอยู่อ่ะ แล้วแล้วคอปวดไหม กระแทกกระแรงด้วยแล้วหมอว่าไงหมอว่าไง
แค่ปวด
ดูการ
อ๋อ
โอเคซื้อข้าวมากินมั้งวะ
ว่าทำมา
เอ้า
อย่าจอดเลยว่ะ
แล้วน้องจะกินอะไรอ่ะ โอเคพักผ่อนไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเช้า
จนหายอ่ะ นั่งรถจนหาย
คนดูกี่คนอ่ะ
ไปรอก็บอก บอกว่าเข้าโรงพยาบาลอ่ะมันก็ไปรออยู่ในโรงในในใน
ป้าคนดูสามพันแล้ว
ตอนนี้น้องมาถึงแล้วครับ
ในห้องฉุกเฉินตั้งนาน
น้องเข้าที่พักแล้วครับ
ก็พอแนบไปถึงบอก
เอ้ย เตอร์เดินว่อนเลย ไม่หลับไม่นอน
แต่ก็ไปรอคิวหมอทำนู่นทำนี่หมอจะทำให้แพทย์ให้นะ
สวัสดีครับ
ไปนอนลูก
ไปไปไปแยกย้ายมา
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม โอเคเดี๋ยวทีมกู้ภัยจะต้องกลับมาส่งน้องแล้วทีนี้มีคนอยู่
น้องๆนะคะกลับจากท่าข้ามนะ ทุกคนก็จะมีน้องๆบางคนต้องไปเก็บขยะในรถนะคะ อาจารย์สกลให้มาเก็บ แล้วก็ส่งน้องพีคนะคะ น้องพีคปลอด